เฮ้ย ได้ดอกอะไรเอ่ย อุ้ย sunflower โอ้โห เกือบ
ฟักเจ้าไข่ผึ้งหนามสีแดงเลยเพื่อน ดูสิ ได้ออกมาเป็น แมลงปอต้องมาแล้วเพื่อน ไข่แมลงปอหรือเปล่า
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับ กับเกม Roblox ในแมพ Grow a Garden ปลูกสวนพืชผักผลไม้พันยักษ์กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้พี่ก็รีบมาต่อกันอย่างว่องไวกันเลยทีเดียว ตอนนี้นี่ <laughs> ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์คลิปก่อนกันเลยนะ แต่สำหรับในตอนนี้จะบอกว่าสวนของพี่นั้นค่อนข้างจะใหญ่โตอลังการมากขึ้น นี่ก็จะมีการตกแต่งให้แบบว่าสวยงามนะครับผม มีของตกแต่ง นี่มีศาลาสำหรับนั่งพัก อืม อะไรแบบนี้ แล้วก็จะเห็นพวกสัตว์เลี้ยงแปลกๆที่บางตัวก็มีน้องๆหรือว่าเพื่อนๆในเกมนี้ให้กันมา นี่ แล้วตอนนี้นี่พี่ก็มีเจ้าเอ่อต้นซันคออะไรก็ไม่รู้ คราฟมานะครับผม แล้วก็เอามาปลูก นี่ แล้วก็มีต้นนี้ด้วย honeysuckle อ่า เป็นดอกไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็มีต้นที่ออกผลแบบว่าเหมือนเป็นรังผึ้ง แล้วตอนนี้พี่ก็มีดอก Ember Lily สองดอกครับผมอ๋อจะเห็นได้ว่าสวยงาม กว่าจะสุ่มเมล็ดได้ในร้านมานี่ โอ้โหใช้เวลานานกันเลยทีเดียว อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นที่ได้จากการเปิดเมล็ด แล้วก็ต้นที่ได้มาจากพวกแลกของกับราชินีผึ้ง สำหรับในตอนนี้พี่ก็ทำการฟักไข่รอเอาไว้อยู่ แม่หลายฟอง ก็จะมีทั้ง Anti Bee Egg นะครับผม ซึ่งก็จะมีพวกแมลงต่างๆให้เราสุ่มตามนี้ พี่อยากจะได้เป็นเจ้าตัวมอสนะครับผม แล้วก็มีไข่ Mystical Egg ก็จะมีโอกาสสุ่มได้พวกหนูหรือว่า Red Fox จะได้ไปขโมยเมล็ดพันธุ์จากฟาร์มของคนอื่น ฟักไข่ Mystical Egg กันเลยเพื่อน ออกมาเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจ้าหนูตัวใหญ่ <laughs> เฮ้ย หนูยักษ์ โอ้โห Brown Mouse ตัวนี้นี่โอกาสน่าจะยากกว่าเจ้าหนูธรรมดาใช่ไหม ฟัก Mythical Egg ใบที่สอง ได้ออกมาเป็น เฮ้ย โอ้โห Brown Mouse อีกแล้ว ตัวเล็กกว่าเดิม ฟักเจ้าไข่ผึ้งหนามสีแดงเลยเพื่อน ดูสิ ได้ออกมาเป็น เฮ้ย โหย แม่ตัวผึ้งตัวแตน และตอนนี้นี่เราก็รอแบบว่าไข่ของแม่เรียกได้ว่าไข่แมลงที่มีโอกาสมาขายแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ พี่ก็หาซื้อมาฟักกันได้แล้วนะ แน่รออีกประมาณสิบหกนาที เออ ระหว่างนี้เราไปเดินเล่นกันก่อน ดี เออใช่ เราจะมาทำการเปิดพวกเมล็ดพันธุ์อะไรแบบนี้กันด้วยดีกว่า Flower Seed นะครับผม พี่ก็อยากจะได้ Sunflower โอกาส ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อืม เดี๋ยวจะมาเปิดกัน แล้วก็จะมีเมล็ดที่พี่ทำการ craft มาอีกเยอะแยะ นี่ก็จะมีแบบว่า Dragon Pepper อ่า อันนี้นี่พี่ก็ยังไม่เคยได้ผลอื่น นอกจากดอกโคคัสกันเลยนะ อยากจะได้พืชผลอื่นๆมาปลูกกัน ปล่อยเจ้าหนู อุ้ย เจ้าหนูยักษ์ตัวใหญ่ดูสิ รู้สึกว่าจะช่วยให้สัตว์เลี้ยงของเรานั้นได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นใช่ไหม แล้วก็เพิ่มความสูงในการกระโดดของเราอีก สิบสองจุดยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแนะนำกันด้วยนะทุกคน อืม บางอย่างก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวตอนนี้นี่เรามาสุ่มกาชากันที่บนยอดต้นไม้กันเลยดีกว่า ยี่สิบเจ็ด เมล็ดดอกไม้แล้วก็เมล็ดที่เราคราฟมาอีก สิบสอง เริ่มจากตรงนี้กันก่อนเพื่อน เปิดสักเท่าไหร่กันดี ไม่รู้แหละ เปิดไปก่อน เฮ้ย ได้ดอกอะไรเอ่ย อุ้ย sunflower โอ้โห เกือบ อื้อหือ อีกแค่นิดเดียวเมื่อกี้ เอ้ย ทำไมไม่ได้ กุหลาบ โอ้โห สงสัยจะได้ปลูกกุหลาบกันเพลินๆ เอาละเพื่อน ได้เมล็ดอะไร อุ้ย อยากจะได้ pink lily อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กุหลาบ เฮ้ย sunflower หรือเปล่า อื้อหือ เปลี่ยนจุดดีกว่า ไม่น่า work ตรงนี้ แม่บรรยากาศเหมือนเดิม เฮ้ย อุ้ย กุหลาบอีกแล้ว อืม โอกาสมันออกเยอะจริงๆ จัดไป คราวนี้ โอ้ย หู pink lily อย่างน้อยก็ mythical จัดไปเรื่อยๆครับผม เมล็ดเราเยอะ อื้อหือ foxglove ดอกที่ไม่ค่อยได้ปลูก จัดไปอีกสิ เฮ้ย อุ้ย pink lily อันนี้ดีมาก ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ย อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้เลย อุ้ย purple dahlia อะไรเนี่ย อ่า ไว้ครับ พวกเมล็ดอะไรแปลกๆ โอ้ อันนี้ก็ปลูกขายได้ดี คราวนี้ อื้อหือ กุหลาบ หมดและเรียบร้อย เรียกได้ว่าได้กุหลาบมาสิบเมล็ด แล้วก็ pink lily ห้าเมล็ด ต่อไปเป็นถุงเมล็ดครับ อืม แต่ละถุงนี่ใช้เวลา craft ถึง ยี่สิบ นาที แม่แต่เอามาเปิดแค่แป๊บเดียว จัดไปเลยเพื่อน เมล็ดครับ ได้อะไรเอ่ย เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยแบบว่าไม่เคยได้ ได้ออกมาเป็น โอ้โห violet corn เกือบได้ คอคัดนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธรรมดามาก จัดไปอีก เฮ้ย ได้เป็น โอ้โห ดวงไม่ดี ดีๆหน่อยเพื่อน เมล็ดยิ่งน้อยๆอยู่ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย เบลนบูอะไรวะเนี่ย ยังดียังดี จัดไปอีก มา dragon pepper หรือเปล่า อุ้ย ได้นี้อีก โคตรโชคดี อยากได้ violet corn ออกมาหน่อยเพื่อน เฮ้ย โอ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บ จัดไปอีกสิ อุ้ย เพิ่งทำงานแล้วเพื่อน <laughs> อุ้ย เหลืออีกไม่กี่ถุง ของดีต้องมา อุ้ย คอคัดอีกแล้ว ยา ขอให้ได้ของเทพๆโอ้โหเรียบร้อยอย่างน้อยก็ได้เมล็ดเบรนบู ที่เป็นกิ่งยาวๆ violet corn มาหนึ่ง cactus อีกหกแล้วก็ต้นอะไรก็ไม่รู้อีกสามปัก basic sprinkler advanced sprinkler แล้วก็ godly จากนั้นก็ทำการปลูกเลยเพื่อนปึ๊บปึ๊บ นี่สามต้น เบนบูอีกสองต้น ปึ๊บปึ๊บ violet corn หนึ่งต้น แล้วก็ pink lily อีกแม่สามต้นละกัน purple dahlia หนึ่งต้น lilac เออ lilac ปลูกไว้แถวนี้ก่อนละกันนะเรียงเรียงกันไปแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูพวกนี้ว่ามันโตขึ้นขนาดไหนนี่ฟักไข่ผึ้งสักหนึ่งฟองครับผมไข่ผึ้งหนาม อีกสองฟองอู้รอเวลาแบบว่าสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวพวกนี้สำหรับไข่แมลงที่ราคาตั้งห้าสิบล้านก็มีโอกาสได้ตามนี้กันเลยนะพี่มีหอยทากพี่มีมดแล้วก็พี่มีหนอนกันแล้วมีแต่คนให้มาอยากจะได้ไม่ตั๊กแตนก็ขอเป็นแมลงปอกันเลยละกันแม่เพราะว่าแมลงปอนี่จะทำให้ผลในฟาร์มของเรานั้นเปลี่ยนกลายเป็นสีทองกันได้ครับผมแมลงปอต้องมาแล้วเพื่อนไข่แมลงปอหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ ได้หนอน <laughs> อุ้ยไอ้หนอนเขียวจำได้ว่าทำให้พืชเติบโตเร็วจัดไข่ฟองนี้ไปอีก มีแต่ไข่ผึ้งคราวนี้กลับมาดูอีกทีโอ้โห violet corn แม่ต้นอย่างใหญ่อืมแล้วก็ยังมีต้นอะไรอีกอุ้ยอย่างกับแบบว่าเถาวัลย์นะผมยาวเฟื้อยกันเลยทีเดียวนะเนี่ยย้ายมาก่อนได้ไหมบางต้นนี่ดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องงั้นเราก็จะย้ายมาอยู่ในถิ่นของอืมพวกข้าวโพดตรงนี้อ่าจัดให้มันสวยๆหน่อยนั่นแหละ violet corn ข้าวโพดใหญ่ยักษ์ลองนำไปขายดูซิราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคาอุ้ยสามแสนจัดไปเลยครับผม ขายไปก่อน งอกใหม่คราวนี้ไม่น่าจะโตเท่าเดิมส่วน pink lily ฝากไว้นี่ก่อนละกัน pink lily โอ้โห purple dahlia นี่ก็แฮ่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเราจะเอาไปไว้ตรงไหนดีอืมอาจจะมาฝากไว้ที่ทางนี้ก่อนอ่านชื่อต้นถูกต้นผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะทุกคนแล้วก็บรรดาต้น lilac ที่เป็นสีชมพูเดี๋ยวพี่ก็จะเอาแบบว่าไปไว้ใน แม่ถิ่นของเจ้าพวกนี้ละกันจากสวนที่แบบว่าแน่นๆอยู่แล้วก็ยิ่งแน่นเข้าไปอีกอุ้ยแต่ว่าอันนี้นี่ต้น lilac แบบโคตรแน่นเลยนะตรงนี้เหลือต้นที่แบบว่าเป็นเหมือนกับต้นอะไรก็ไม่รู้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่โตลองใช้บัวรดน้ำนี่เร่งความไวกันสักนิดหนึ่งให้มันแบบว่าโตมาอย่างว่องไว เดี๋ยวผมรีบๆโตได้แล้วนะน่าจะออกดอกออกผลให้เห็นทีหลังนี่ดอกม่วงอันนี้แบบเปียกด้วยลองเอาไปขายดูสิราคาเท่าไหร่เอ่ยแสนสามหุยแบบนี้ต้องขายเยอะๆมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นตอนนี้นี่สำหรับตอนนี้นะครับผมเราก็จะทำการเก็บดอกแม่ lilac ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เก็บให้หมดเก็บให้หมด อืมอืม มีแบบเป็นทองโอ้โหอะไรแบบนี้ด้วยอ่าแล้วก็ยังมีแบบว่ากุหลาบนะครับผมอืมอีกพี่อ่ะพี่ทำการปลูกไว้ที่ด้านข้างเราก็เก็บไปด้วยแล้วกันน่าจะได้หลายล้านอยู่นะตรงนี้มาเข้ามาเก็บซอกนี้ด้วย <laughs> เฮ้ยดอกกุหลาบพี่อ่ะเรียกได้ว่ากระเป๋านี่เต็มกันเลยทีเดียวแล้วเนี่ยเรามีแบบเป็นทองคำด้วยแล้วก็แช่แข็ง ดูราคากันสิ เจ็ดล้าน <laughs> ถ้าเราขายจนหมดจะเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเจ็ดล้านนะผมอุ้ยเงินกลับมานี่ก็คือดอกของต้นที่เราปลูกขายไปให้หมดอุ้ยแสนกว่าผมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับใน part นี้ก็เรียกได้ว่าแม่พี่มาทำการเปิดกาชาแล้วก็ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นเยอะแยะไปหมดแม่ในคราวหน้านะครับผมเราก็จะมาทำการฟักไข่เจ้าพวกนี้ให้ได้เห็นไข่ผึ้งทั้งหลายถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะมากาชาให้ดูกันอีกเพื่อจะได้เมล็ดดอกทานตะวันสำหรับใครที่มีอะไรอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันได้เลยแม่ยังมีความลับอะไรนู่นนี่นั่นให้แบบเรียนรู้กันเยอะจริงๆเกมนี้ <laughs> ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ